ครับตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจาก เมืองงอยเก่า มาถึงที่หนองเขียว เป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ เราก็อยู่บริเวณ สามแยก นี่ครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นสะพานข้ามน้ำอูทางด้านนี้ ก็จะเป็นเส้นทางที่ไปสู่ เมืองงอยเก่า ครับ นี่ เราออกมาถึงบริเวณสามแยกที่ เส้นทางที่จะไปแล้วครับ นี่ครับ ก็ จอดพักรถนิดนึงครับเพื่อมุ่งหน้า เดินทางต่อไปที่หลวงพระบาง ครับ ทางด้านที่เห็นตรงนี้ ก็ จะเป็นวิวผา ชมนาง อ๋อ ตรงนี้ขึ้นชม เป็นทางขึ้นผาชมนางครับ ด้านบนก็จะเป็น ประมาณนี้ นี่ผาชมนาง เราไม่ได้ขึ้นครับ เมื่อ วาน เพราะว่าต้องรีบไปที่เมืองงอยเก่า อันนี้ ทู ผาน้อย นี่ครับผาชมนางก็จะเป็น วิวก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ หลวงพระบางครับไม่ได้ขึ้น ผา ไม่ขึ้นชมวิว ที่หนองเขียวในวันนี้ครับ โอเคครับแล้วเดินทางกันต่อมุ่งหน้า สู่หลวงพระบาง นี่ก็น่าจะเป็น หนองเขียว แอดเวนเจอร์ แมนบอก หนองเขียวแอดเวนเจอร์ป่ะ โอ้ <laughs> โอ้ย
สวัสดี
ไอ้สบายดีไอ้ เจ้าเด้อเจ้าซื้อ
จะวินโดว์
เออ <laughs> ลืม
เออ
โดย
มาเที่ยวบ่
สบายดีโดยมาเที่ยวเขามาแต่ไทย
เลย มาแต่ไทยเนาะอ๋อมาจากคนนี่นะ
โดย เขามาคนเดียวก็เลย
เลย
มาถามข้อมูลมาเล่นน้ำนี่ล่ะ
ได้
ว่า
ถามได้ข้อมูลจะไปเที่ยวไส ตั้งแคมป์นอนเต้นไปแท็กกิ้งไป
อืม
อ่า ย่างป้าย่างนั่นก็ได้เนาะ
อืม โดยว่าจั่งซั้น
มาแต่ทางไหนมื้อนี้
มื้อนี้เรามาแต่ เมืองงอยเก่า
มวยเก้าเนาะ
โดย
ไปเอารู้จักไปก่อน
โดย
เอาดีดีดี
นี่ไปนี่
เออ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 
ไปผู้เดียวมาคนเดียวนี่แหละก็เลยว่า
มื้อนี้ตั้งแคมป์บ่มื้อนี้น่ะ ตั้งแคมป์นอนเต้นบ่ผาแดง
บ่มื้อนี้เรามาถามข้อมูลไว้ก่อนเพราะว่า มื้อนี้เราจะกลับหลวงพระบางก่อน
อ๋อหลวงพระบางเนาะ
เรารู้จักเพิ่นมาก็เลยนี่
ได้ เซารู้จักมาเนาะ
โดย
คิดว่าคันนี้อยู่อีกมื้อนึงก็
<laughs> อ่า
มีก็ตั้งแคมป์นอนเต็นท์
มันมีหยังเที่ยวแหน่
หรือว่าสิล่องเรือ อยู่นี่ส่วนหลายเป็นแอดเวนเจอร์เนาะ
แอดเวนเจอร์โดย
สิเป็นตั้งแคมป์นอนเต็นท์สิเป็น ปีนภูปีนผาหรือเป็น
โดย
rock climbing ก็ได้
อ๋อ
แต่ก่อนมี zipline เนาะแต่ปัจจุบันนี้บ่มี แล้วก็
อืม
สิเป็น ปั่นรถถีบเนาะ
ซาอ้อยเลยซา
ปั่นรถถีบภูเขาอะนะ
ซา ซา
มีพวกไอ้ล่องแพล่องหยังบ่
ลอง
ของเรา
เรือลองแก้งเนาะ
อ๋อ
ม่วนไหมนี่
มวนก็ไม่มวนก็ไว้ ว่านี่เพิ่นลงเวียกอยู่
อืม
อ๋อเนาะ
อันนี้เป็น kayaking เนาะ
โดย
เป็น one day waterfall kayaking อันนี้ก็จะเป็น camping เนาะ
โดย
camping ตามแคมป์น้ำหรือว่าจะไปหาปลาก็ได้เนาะไปหมู่บ้าน
อ๋อ โดย
camping แล้วก็ kayaking นะ
อืม
มีหลายโปรแกรมอยู่นะ น่าสนใจอยากไป
แขกไทยหลายบ่
นี่เป็นรถทีบ
อืม
แขกไทยก็มาช่วงนี้ก็มานั่นแหละ
เมื่อวาน มื้อก่อน ช่วงนี้มาหลาย
เมื่อวานเมื่อซืนมาหลายพุ่นน่ะ
อ๋อ
ส่วนหลายเพิ่นมาก็มานอนแต่คืนเดียว
โดย
<laughs> คืนเดียวแล้วก็กลับอะนะเพราะว่าเพิ่นมีเวลาน้อย
<laughs> อืม อืม
คิดว่าเขาเจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่อันหลวงพระบาง
อืม โดยแม่นอยู่ นี่นั่งรถไฟมาก็ คนไทยหลาย
โดยนั่งรถไฟมากับคนไทยหลาย โอ้ตกรถเป็นแถวแขกที่จะมาทัวร์จองทัวร์ค่อยตกรถบักหลายๆเห็นใจเขาอยู่เนาะ
เนาะ เออ โดย
เขาเจ้าก็โอนค่าน้ำจิตน้ำใจเป็น20%บ่
เออ
10%บ่นะให้นะเพราะว่าเขาได้จ้องนี่นั่นไว้เด้ แต่ก็เห็นใจอยู่นะ
อืม บ้านชนเผ่า ที่เราไปเมืองเนี่ยเราไปเมืองทางใดบ้านชนเผ่าทางพุ่นหรือว่าทาง
ถ้าอยากไปนี่บ้านม้งบ้านขมุนี่
อ้าว
มันจะไปขี่นี่ไปขี่รถปั่นจักรยานเนาะเออมันซื้อภูเขาเนาะ
โดย
หรือจะไปบ้านตำผ้าเนาะบ้านไตลื้อไตดำเนาะ
อ๋อ โดย
หรือจะไปถ้ำก็ได้ถ้ำน้ำรอดหรือว่าน้ำตกเนาะมันก็มี
อืม
หรือจะไปบ้านม้งแบบนี้มันก็ยังมีอยู่
อืม
ยังมีขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ไปได้อยู่เลย
<laughs>
หรือเขานอนเขาอยู่แบบบ้านๆนะชาวบ้าน
อ๋อ โดย
ชอบแอดเวนเจอร์ก็โอเคถ้าไม่ใช่ชอบแอดเวนเจอร์ก็
อืม อ๋อ
แบบพี่เนาะแค่เมืองงอยล่องเรือ
อืม
นอนคืนหนึ่งสองคืนแล้วก็กลับ
อืม
ส่วนมากอันแขกคนไทย <coughs> จะไม่ชอบแอดเวนเจอร์ อืม
<laughs>
แต่ฝรั่งเขาชอบ
ครับ
ฝรั่งเขาชอบไปนอนกับชาวบ้านนอนโฮมสเตย์2-3 คืน
ครับตอนนี้เราก็ เดินทางออกจากหนองเขียวเมืองงอย มุ่งหน้าสู่ เส้นทางมุ่งหน้าสู่หลวงพระบางครับ โอเคครับเราก็ได้ห้องพักแล้ว ตอนนี้ นะครับเป็นห้อง เตียงคู่ ห้องชื่อ แค่นึง เก็บของกันครับนี่ ก็ประมาณนี้มีเตียงคู่ มีทีวี มี นี่ครับห้องน้ำ ก็จะประมาณนี้ ที่โรงแรมจัสมิน ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงไป จ่ายเงิน เช็คอินก่อนครับ เซ เซ
นี่ไปหาสิพันน่ะ
ข้างนอกหรือเปล่าอ๋อ
นั่นแหละ แต่
โรงแรมมีอย่างก่อนลืม
จัสมิน
จัสมิน
จัสมินวิลล่า
เฮือนพักจัสมินวิว เกสต์เฮาส์ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่นี่ครับเฮือนพัก จัสมิน วิว โอเคครับ นี่ครับห้องพักของเรา ห้อง 150,000 กีบครับที่จัสมินวิวเกสต์เฮาส์ มีทีวี นี่ครับ แอร์ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับ ก็จะประมาณนี้